อ่านะครับ เทคนิคการอินทิเกรตโดยการเปลี่ยนตัวแปร u นะครับ ตัวนี้โดยการแทนค่าตัวแปร u นะครับ ตัวนี้โจทย์เป็นอย่างนี้นะครับ x กำลังสามบวกสองตัวนี้ผมขอเปลี่ยนโจทย์ให้มันยากขึ้นนิดนึง ไม่งั้นถ้าเกิดอย่างนี้มันก็กระจายแจกแจงเข้าไปได้นะครับ สบายสบายไม่ต้องใช้ตัวแปร u ผมขอเปลี่ยนเป็นยกกำลังห้าโอเคนะครับอ่ะดูนะครับ ผมมองสภาพปุ๊บผมให้ u เท่ากับ ให้ u นะครับเท่ากับ x กำลังสามบวกสองผมก็ diff หนึ่งครั้งนะครับ diff u นะครับ diff u ก็จะได้เท่ากับ สาม x ยกกำลังสองพอ diff u เท่ากับ สาม x กำลังสองปุ๊บผมก็ปรับเปลี่ยนนะครับ dx ของผมก็เลยได้เท่ากับ dx นะครับ dx dx ผมก็เลยได้เท่ากับเอ่อ du ส่วนด้วย สาม x กำลังสองโอเคนะครับ นี่ได้ออกมาละ dx คือตัวนี้นะ dx โอเคนะครับอ่ะคราวนี้มาดูโจทย์ครับ กระบวนการถัดไปนะครับก็ เพราะฉะนั้นนะครับตัวโจทย์ของเราอินทิเกรต x กำลังสามบวกสองอันนี้ผมเปลี่ยนโจทย์ให้มันเป็นกำลังห้านะครับ เดี๋ยวในเอกสารเดี๋ยวเราจะงงว่ามันทำไมเป็นกำลังไม่มีกำลังห้านะครับอ่ะก็จะเท่ากับนะครับ dx ตัวนี้นะครับก็จะเท่ากับเท่ากับอะไรครับ เท่ากับอินทิเกรต u ยกกำลังห้าคูณอยู่กับ สาม x dx ก็คือ du ส่วนด้วยนี่เป็น สาม x กำลังสองนะครับ สาม x กำลังสองเราจะสังเกตว่านี่ครับมันตัดกันทิ้งโอเคนะครับมันจะเหลืออยู่แค่อะไร มันจะเหลืออยู่แค่ ก็จะเหลืออยู่แค่ตัวนี้นะครับ ก็จะเท่ากับ ก็จะเท่ากับนะครับ อะไรล่ะ อินทิเกรต u กำลังห้า du โอเคนะครับ แต่ว่าสูตรของเราคืออะไรสูตร สูตรที่ใช้สำหรับข้อนี้ครับ อินทิเกรต u กำลังห้า du จะต้องเท่ากับ u กำลังหกส่วนหกบวกด้วยสี่โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะได้ ก็จะได้เท่ากับ u กำลังหกส่วนหกบวกด้วยสี่โอเคนะครับเนี่ยก็ได้ตรงนี้ สุดท้ายกระบวนการถัดไปครับ เปลี่ยนตัวแปรกลับ ก็จะเท่ากับเปลี่ยนตัวแปรกลับนะครับ u คืออะไร u เราคือ x ยกกำลังสามบวกสองทั้งหมดยกกำลังเท่าไหร่ครับ ยกกำลังหก u กำลังหกนะครับ แล้วก็ส่วนด้วยหกแล้วก็บวกด้วยสี่ก็คือคำตอบโอเคนะครับ ลักษณะนี้โอเคนะอ่าดูดูนะครับ ดูนะฮะอ่าคราวนี้ครับผมมีวิธีการที่แบบเฮ้ยมันไม่ต้องแทนตัวแปร u แบบนี้ได้ไหมไม่ต้องเขียนนะครับ ไม่ต้องเขียนลงไป ผมเรียกมันว่าการแทนในโจทย์ไปเลยโอเคครับดูนะครับ การแทนในโจทย์ไปเลย และต่อไปเพื่อความสะดวกรวดเร็วอ่ะผมก็จะใช้วิธีการอย่างเงี้ยนะครับ วิธีการแทนลงไปเลยนะครับ วิธีการแทนลงไปเลย <coughs> นะครับ ขอเปลี่ยนตรงนี้นิดนึงนะครับ มันไม่ขยับ มันไม่ขยับให้อ่ะไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร ดูตัวนี้นะครับ จากโจทย์ครับ จากโจทย์ ผมมีการแทนตัวแปร u ลงไปเลยนะครับ ดูตัวสีน้ำเงินนะครับ อินทิเกรต อินทิเกรตนะครับ x ยกกำลังสามบวกสองทั้งหมดกำลังห้าแล้วก็ สาม x กำลังสองโอเคครับ ผมเริ่มการเปลี่ยนตัวข้างหลัง d เนี่ย ดูนะครับ ให้เป็น u อย่างที่เคยเรียกไว้ในเมื่อกี้นี่แหละ x กำลังสามบวก สอง x บวกสองนะครับ บวกสองเห็นไหมบวกสองนะครับอ่ะพอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บผมก็ diff เลย เห็นไหมครับ ผมทำอะไรผมเปลี่ยนตัวแปรด้านหลังนะครับ ผมเปลี่ยนตัวแปรด้านหลัง ด้านหลัง d นะครับ diff ออกมาเป็น สาม x กำลังสองโอเคไหมผมทำอะไรผมเปลี่ยนตัวแปรด้านหลังเนี่ย เปลี่ยนเสร็จผม diff มันด้วย พอ diff เสร็จปรากฏว่าอะไรครับ มันออกมาตัดกับของบางอย่างได้เลย ข้างบนตัวนี้นะครับ มันตัดได้เลย สุดท้ายมันเหลืออะไรมันเหลือนะครับ สิ่งที่มันเหลืออยู่มันจะเท่ากับ เท่ากับนะครับ อินทิเกรต x กำลังสามบวกสองทั้งหมดกำลังห้าแล้วก็ d ของ x กำลังสามบวกสองโอเคนะครับเนี่ยลองดูครับ ถ้าเราเปลี่ยนตัวแปรมันกลายเป็น u กำลังห้า du โอเคนะครับ ซึ่งสุดท้ายมันก็ออกมาเท่ากับอะไร u กำลังหกส่วนหกบวกสี่เปลี่ยนตัวแปรกลับมาปุ๊บ เราได้เท่าไหร่ครับ เราก็ได้ x กำลังสามบวกสอง u ของเรานะครับ คือ x กำลังสามบวกสองนะครับนะครับ ส่วนหกแล้วก็บวกด้วยสี่โอเคครับ สังเกตทางด้านขวามือนะครับ ทางด้านขวามือ ผมไม่มาเขียนอยู่ว่า u เท่ากับอะไรนะครับ เหมือนกับมองในใจเลย เหมือนกับมองในใจเลยนะครับ มองในใจออกมาโอเคนะครับ สังเกตว่าเวลาการเลือกมันอ่ะ มันจะต้องพอดีเป๊ะกับการตัดของบางอย่างทิ้ง เห็นไหมนะครับ เนี่ยเลือก u ตรงนี้สำคัญ u จึงสำคัญมากนะครับในการเลือก โอเคนะ เราจะชอบทำด้านซ้ายก็ทำแบบด้านซ้ายนะครับทำด้านขวาก็ทำแบบด้านขวา แต่โจทย์บางอันครับ โจทย์บางระดับยากบางอันต้องต้องเขียนแบบแบบด้านด้านซ้าย โอเคนะครับ อ่ะ ลองดูตัวนี้ครับ ลองดูแบบสีดำนะครับ ลองแบบดูแบบสีดำแบบดั้งเดิมดั้งเดิมเลยนะครับ ให้ ก็เริ่มต้นโดยการให้นะครับ ให้ u เท่ากับนะครับ ผมมองสภาพเนี่ยการเลือก u ผม ถ้าผม diff ตัวล่าง มันจะได้ข้างบน ดูครับ ให้ u เท่ากับ x กำลังสอง x กำลังสองบวก สาม x ผมก็ diff u นะครับ นี่ขอเขียนตัวเล็กๆนะครับ diff u เทียบตัวแปร x มันก็จะเท่ากับ สอง x บวกสาม เพราะฉะนั้นนะครับ จับย้ายข้างไปมาปุ๊บ ผมได้ว่า dx ของผม ก็จะเท่ากับอะไรครับ เท่ากับ เท่ากับนะครับ จับย้ายข้างนะครับ จับย้ายข้าง เท่ากับ du ส่วนด้วย สองเอ็กซ์ บวก สาม จะออกเป็นตัวนี้ เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตัวโจทย์ตัวโจทย์นะครับ ก็จะเท่ากับอินทิเกรต สองเอ็กซ์ บวก สาม ส่วนด้วย square root x กำลังสองบวก สาม dx ตัวเนี้ยก็จะเท่ากับนะครับอินทิเกรตดูนะครับ สองเอ็กซ์ บวก สาม ส่วนด้วย square root u โอเคไหมครับ dx ก็คืออะไร dx dx ก็คือ du ส่วนด้วยอะไร สองเอ็กซ์ บวกสามนี่ครับ มันก็ตัดกันเหมือนกัน ตัดกันแล้วนะครับ ตัวนี้ตัดละปึ๊บปึ๊บ สุดท้ายสิ่งที่เหลืออยู่นะครับ สิ่งที่เหลืออยู่ก็จะเท่ากับ สิ่งที่เหลืออยู่ก็เท่ากับอินทิเกรตอะไรครับ du ส่วนด้วย square root u ซึ่งเท่ากับอินทิเกรต square root u ก็คืออยู่ข้างล่างใช่ไหมเอาขึ้นมาข้างบนกลายเป็นลบเศษหนึ่งส่วนสอง du ซึ่งสูตรสูตรสำหรับการอินทิเกรตข้อนี้นะครับ สูตร ในการอินทิเกรตข้อนี้คืออินทิเกรต u กำลังลบเศษหนึ่งส่วนสอง du เนี่ยมันจะเท่ากับ u กำลังลบหนึ่งส่วนสองคือหนึ่งส่วนสองหารด้วยเศษหนึ่งส่วนสองคือการคูณด้วยสองบวก c มันจะเท่ากับสอง square root u บวก c โอเคนะครับ นี่คือสูตรที่ใช้สำหรับข้อนี้โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะตอบออกมาเป็นเท่ากับนะครับ ตัวนี้จะออกมาเท่ากับ เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ u ได้เอ่อได้สอง square root u แล้วก็บวกด้วย c ซึ่งเปลี่ยน u กลับนะครับก็สอง square root square root อะไรครับ square root x กำลังสองบวก สามเอ็กซ์ แล้วก็บวกด้วย c โอเคนะครับ ก็ได้ตัวนี้ออกมาโอเคนะครับเนี่ยได้ตัวนี้ออกมา ก็เรียบร้อยสำหรับตัวนี้อ่ะคราวนี้อยากทำแบบย่อๆ อยากทำแบบย่อๆครับ สายย่อ สายย่อ สายย่อชอบแบบนี้ครับ สายย่ออ่ะดูนะครับ อินทิเกรต สองเอ็กซ์ บวก สาม ส่วนด้วย square root x กำลังสองบวก สามเอ็กซ์ dx สายย่อชอบเปลี่ยนอย่างนี้เลยครับ ตัวนี้ก็ออกเป็น สองเอ็กซ์ บวก สาม ส่วนด้วย x กำลังสองบวก สามเอ็กซ์ square root นะครับ เขียน square root ไม่พอนะครับเอาใหม่เอาใหม่นะครับ อินทิเกรต สองเอ็กซ์ บวก สาม ส่วนด้วย square root x กำลังสองบวก สามเอ็กซ์ d ตรงนี้ครับ d ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นจาก x เป็น x กำลังสองบวก สามเอ็กซ์ เห็นไหมครับ เริ่มมีการเปลี่ยนตัวแปร เปลี่ยนเสร็จปั๊บ อย่าลืม diff ด้วยนะครับ diff diff มันได้เท่าไหร่ครับ diff มันได้ สอง x บวกสามเนี่ยครับมันออกมาพอดีเป๊ะพอดีเป๊ะให้เราทำอะไรให้เราเนี่ยพอดีเป๊ะเลยนะครับ พอดีเป๊ะเลยพอดีเป๊ะให้เราทำอะไรให้เราตัดมันทิ้ง ปึ๊บปึ๊บตัดทิ้งเลยนะครับ อ่าก็จะเท่ากับนะครับก็จะเท่ากับขอมาเขียนตรงนี้นะครับสุดท้ายมันเหลือแค่ d ของ x กำลังสองบวก สาม เอ็กซ์ เห็นไหมครับแล้วก็ส่วนด้วยอะไรส่วนด้วย square root x กำลังสองบวก สาม เอ็กซ์ ซึ่งมันคือ อินทิเกรต du ส่วนด้วย square root u ซึ่งมันคืออินทิเกรต u กำลังลบเศษหนึ่ง ส่วนสอง du ซึ่งมันจะต้องตอบอะไรครับมันต้องตอบสอง square root u บวกสี่เปลี่ยนตัวแปรกลับครับ นะครับ u เราคิดแบบคิดไว้ในคิดไว้ในใจนะครับมันคืออะไร x กำลังสองบวก สาม เอ็กซ์ แล้วก็บวกสี่ โอเคนะครับบ่อยครั้งนะครับบ่อยครั้งที่ผมมักจะทำแบบนี้นะครับเพราะว่ามองแบบนี้มันก็มันค่อนข้างเร็วกว่านะครับมันค่อนข้างเร็วกว่าแต่อย่างที่บอกครับมันก็จะมีโจทย์บางอันที่มันจำเป็นต้องเขียนเป็น u เท่ากับอะไรออกมาเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ดู โอเคนะครับแล้วก็ตัวอย่างหลังๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะแสดงแบบแบบสายย่อเลยนะครับแบบสายย่อก็คือ เปลี่ยนตัวแปรด้านหลังเลยนะเปลี่ยนตัวแปรด้านหลังเลย โอเคนะครับ